ช่วงปี สามหนึ่ง เกิดอุทกภัยของอำเภอพิปูนครั้งใหญ่ ดังนั้นพระองค์ท่านก็คือพระน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ท่านก็มีดำริที่จะให้จัดสร้างหมู่บ้าน แล้วก็จัดสร้างโรงงานเซรามิกให้กับชาวบ้าน
โครงการจุฬาภรณ์ก็บอกว่าถ้าใครยังอยู่ในพื้นที่เขาจะให้บ้านในที่อยู่ที่คือมีที่ทำกินอยู่ในจุดนี้แล้วจะมีอาชีพเสริมคือทำเป็นโครงการเซรามิก
โครงการเซรามิกเป็นหนึ่งในโครงการพระดำริของสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่บ้านจุฬาภรณ์พัฒนาสองอำเภอพิปูนจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยที่ตั้งของหมู่บ้านเป็นพื้นที่ดินทรายราษฎรจึงไม่สามารถทำการเพาะปลูกได้ประกอบกับสภาพพื้นที่บริเวณใกล้เคียงมีดินดำและดินขาวซึ่งเป็นแหล่งวัตถุดิบชั้นดีในการทำเซรามิก พระองค์จึงมีพระดำริให้นำความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมาใช้พัฒนาปรับปรุงต่อยอดเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตให้แก่ราษฎรภายใต้การดำเนินงานของสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์
สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เนี่ย ได้มีงบประมาณ นะครับให้มาดำเนินการ ในหนึ่งปีเนี่ยประมาณสี่ครั้งเป็นรอบๆรอบละสามเดือนนะครับก็สามารถมาดำเนินกิจกรรมให้กับโรงงาน แล้วก็สามารถให้เลี้ยงตัวเองให้ได้ ปรับนโยบายให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันนะครับว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับบุคคลทั่วไปนะครับปีหนึ่งประมาณเกือบพันคนนะครับเข้ามาเรียนรู้ทำกิจกรรมปั้นดินกันนะครับ
โครงการเซรามิกได้พัฒนาสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์เซรามิกให้มีเอกลักษณ์เฉพาะท้องถิ่นทั้งรูปแบบลวดลายและสีสันที่เป็นที่รู้จักดีของนักท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศอาทิของชำร่วย ถ้วย ชาม และแจกัน โดยเฉพาะเครื่องประดับจากผลิตภัณฑ์สัญลักษณ์นโมที่ออกแบบผสมผสานเอกลักษณ์งานเซรามิกกับศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นของจังหวัดนครศรีธรรมราชได้อย่างสวยงาม
สมัยนี้ก็สามารถที่จะปรับแล้วก็เอาเทคโนโลยีในเรื่องของเครื่องจักรเข้ามาช่วยในการเตรียมดินเตรียมเคลือบอะค่ะ ก็ทำให้ชิ้นงานมีคุณภาพมากยิ่งขึ้น จุดเด่นของโครงการจุฬาภรณ์ก็คือพวกงานผลิตภัณฑ์ใบไม้ใบบัวค่ะ และหลังจากนั้นก็มีการคิดปรับเปลี่ยนที่จะทำให้มันเป็นของที่ระลึกคือเน้นว่าเราก็เอาหัวนโมเข้ามาเป็นอักษรปรวะค่ะ เอามาทำเป็นผลิตภัณฑ์ที่มันมีคุณค่าขึ้นมา แล้วก็เป็นของที่ระลึกของเมืองนครได้ค่ะ
กว่าจะได้ผลิตภัณฑ์เซรามิกที่ประณีตและเป็นที่ยอมรับอย่างที่เห็นอยู่นี้ต้องอาศัยทั้งองค์ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์และทักษะฝีมือของชาวบ้านที่ผ่านการฝึกอบรมและพัฒนาองค์ความรู้เรื่องเซรามิกจนเกิดความชำนาญทั้งการปั้นดิน รีดดิน ขึ้นรูป ลงลาย ตลอดจนองค์ความรู้ด้านการถักหวายที่ใช้ประกอบผลิตภัณฑ์เซรามิกอีกด้วย
พอดีทางโรงงานเนี่ยค่ะก็จะเปิดอบรมเพื่อรับสมาชิกใหม่ แล้วพอดีช่วงที่พี่มาร่วมอบรมเขาเปิดเรื่องหวายพอดี ก็เลยร่วมงานกันมาเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณสามปีกว่าๆแล้วค่ะ คือให้งานมันมาสอนเราอะค่ะ เพราะว่าบางทีบางชิ้นงานเราไม่เคยทำอย่างเงี้ย เราก็ทำไม่ถูก เราก็รอให้ป้าเขามาช่วยสอน ก็จากจากที่เราเคยมีรายได้เยอะๆจากสวนยางนะคะ และทีนี้พอมามันเศรษฐกิจมันแย่ รายได้หดหดหดพอมาเริ่มตัวนี้ค่ะ เราก็คล่องตัวขึ้น ใช้จ่ายในบ้านเราก็ดีขึ้น
ความสำเร็จของโครงการเซรามิกนอกจากจะสร้างอาชีพสร้างรายได้ที่เพิ่มขึ้นให้แก่ราษฎรในหมู่บ้านจุฬาภรณ์พัฒนาสองแล้วยังก่อให้เกิดความรักในถิ่นฐานบ้านเกิดที่สร้างความเข้มแข็งให้ชุมชนได้อย่างมั่นคง
กรีดยางตอนกลางคืนและตอนเช้าประมาณแปดโมง แปดโมงครึ่งก็เข้ามาทำงานในโครงการ คือรับเหมาเป็นรายชิ้น สมมติว่าถ้าเราได้ทำงานเยอะ ถ้าเราถนัดเราก็ได้เยอะ เพราะเราเป็นงานรับเหมาเป็นรายชิ้นค่ะ วันหนึ่งถ้าเราได้ประมาณสองร้อยกว่าบาท มันก็สามารถช่วยเหลือครอบครัวตรงนั้นได้ เพราะว่าตอนนี้ราคายางมันก็ไม่ดีเท่าไหร่ คือต้องเอาจุดนี้เข้าไปช่วยด้วยค่ะ
ด้วยพระปณิธานมุ่งมั่นของสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ที่ทรงนำวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้พัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎรในถิ่นทุรกันดาร ผลสำเร็จเป็นที่ประจักษ์ชัดถึงพระกรุณาธิคุณที่ประสบกนิกรชาวไทยต่างถวายพระสมัญญานามเจ้าฟ้านักวิทยาศาสตร์ของปวงชนชาวไทย